Ayo, back to school check.
I can't focus on what needs to get done. I'm on notice, hoping that you don't run. You think I'm tepid, but I'll miss that.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องของ KaimookMano Channel นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะของมศวนั่นเองก็เดี๋ยวไข่มุกนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไป survey SWUIC นั่นเองนะคะ ก็ด้วยมาตรการใหม่นะคะ ก็ต้องมีนี่แมสนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ พร้อมค่ะ ไปกันเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ อันนี้พิมพ์น้อยนะคะ ตอนนี้เราถึงที่สถานีเพชรบุรีแล้ว และเราก็ออกมาตรงเขาเรียกอะไรวะ ท่าเรือวะ ใช่ ประตูท่าเรือ มันคือประตูอะไรก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่าประตูท่าเรือประตูสองประตูสองนั่นแหละ เราก็จะต้องเดินไป ประตู5ของมศวนั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ซึ่งมีตลาดนัดมศวนั่นเอง ว้าวว้าวว้าวปลาของกินเยอะมาก โอ้ยสัตว์แม่งดูผู้ชาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะแบบไปส่องผู้หญิงบ้าง ตอนนี้เราปี4แล้วเว้ย แต่ feel แบบ feel เหมือนปี1
ใช่เพราะว่าเราน่ารักมาก
ที่แห่งนี้
ที่แห่งนี
ที่มีฟัน้ใช่ไหมเพื่อน ที่แห่งนั้นอะไรวะ
คือที่ที่เธอฝันใฝ่
อะไรค้นหาสักอย่าง ที่แห่งนี้มศวจ้า
อนาค ตจะอยู่ที่เธอ เลือกมันด้วยความรัก และหัวใจ
ที่แห่งนี้ จะมีอะไรมากมาย
เช้าวันนี้อากาศดีมากแต่ร้อนมาก
แต่หายใจไม่ออกแล้วจะตายแล้วจ้า
ก็คือเลยต้องถอดแมสเดินแล้วตอนเนี้ยไม่ไหว เฮ้ยอีพุ่งอีพุ่งอีพุ่ง คือเมื่อกี้เราบอกมันว่าแบบ กูถึงเซเว่นแล้ว แต่คือมันถึงเซเว่นก่อน
คนนี้สายค่ะ
จ้า นิดหน่อย10 นาทีเอง อ้าวพลอยสวัสดีจ้า คืออย่างงี้เว้ย คือเมื่อกี้กูจะพูดอะไรนะ อ๋อ อาจารย์เปลี่ยนเวลาทำไมอ่ะ จาก9:30ก็ดีอยู่แล้ว เปลี่ยนเป็น9 โมง ง่วงนอนชิบเป่งเลยจ้า
ดูใต้ตา
แต่ตาก็คือดำหมดแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายบุ้งถ่ายบุ้ง กลับกล้องไม่กลับ ซูมหน้ามันไปไกลๆ พี่บงมาคะ พี่บง นี่นะคะก็คือวุ้งกี่นะคะพี่ปี4แล้วนะคะ เป็นเศษเล็บนะคะ เศษเล็บในไอจีค่ะ ดีใจจังเลยที่ได้เจอ ปอม คิดถึง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราถึง SWUIC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือวิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืนนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมนะคะ เจอเพื่อน นี่นะคะ อันนี้ไม่เจอกัน ไม่เจอกัน ไม่เจอกันกี่เดือนวะ ประมาณ4 เดือน4 เดือนไอ้ที่กูคิดว่าไม่ได้เจอกันมาปี ก็คือบอกเลยว่าคนนี้นะคะแซบเป็นเขาเรียกดาวคณะค่ะ เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่ แค่ลองแค่ลองนะคะ
ยืนหนึ่งไม่มีสองค่ะคนนี้
ขอยืนคนเดียว
ยืนคนเดียว
จะบอกว่าคนนี้ชื่อตีน่าค่ะ แล้วก็นิสานะคะ เป็นเพื่อนสนิทของเราเองค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเรียนกันไปจ้า
Employee come 8 in the morning, go back 5 in the evening, finish. But owner come 8 in the morning.
Morning, go back 10 o'clock at night. Close everything, check everything, organize everything, look at everything. So the owner have a better way of dealing with the business situation. So I want you to talk to the owner and look at their answers. This is research work. Research work number 2, I will explain you what is that. Actually, the research work number 2.
ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วนะคะ วิชาแรกนะคะ สนุกไหมคะเพื่อน จะตาย เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับ business small business นะคะ ค่ะ ใช่ เพื่อเราจะมีแบบว่า ร้าน
กูหลงให้กูหลงให้
สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเยอะด้วยอ่ะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ วุ่นวายมาก
In first out คืออะไร ไอ้ที่เข้ามาทีหลังจะถูกขายออกไปก่อน เพราะฉะนั้น
Accounting วันแรกเป็นไงคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ชั้น 4 นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติเพื่อนๆ หรือน้องๆ นะคะ มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ ก็บอกเลยเลยค่ะว่ามาหาพี่ทะเบียนนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ กับพี่ดานะคะสุดสวย คนนี้เลยนะคะ เก่งที่สุดช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีพี่ปาล์มด้วยมีพี่ปาล์มแต่ว่าพี่ปาล์มออกไปข้างนอกแล้ว ค่ะวันนี้นะคะ เสร็จแล้ว นี่ เรียนเสร็จแล้วนะคะ ชิวๆเนาะวันแรก แต่ว่าได้ข่าวว่าอีก2อาทิตย์มั้งจะมี quiz first quiz แล้วนะคะ ก็ <laughs> เรายังไม่พร้อม บอกตรงๆว่า ขอโทษนะคะทำไมวันนี้ไม่เจอรุ่นน้องสวยๆเลยอะคะ
เจอรุ่นพี่สวยๆไปก่อนแล้วกันนะ
เออจ้ะค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันแรกนะคะของ SWUIC นะคะ ก็เป็นอะไรนะ investment small business
Invest ใช่
ใช่ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ วันแรกก็ชิวๆค่ะ แต่วันต่อไปน่าจะตายกันค่ะ
วันต่อไปไม่เรียนแล้วค่ะ
ก็คือ
วันต่อไปออก
วันแรกก็คือแบ่งโปรเจกต์แล้ว แล้วก็จับกลุ่มแล้วอย่างเร็ว คือกูพักอยู่ดีๆ อยู่ดีๆแบบเอ้าจับกลุ่มกันแล้วเหรอวะ <laughs> คือยืนกันแบบเออมึงกลุ่มอะไรกลุ่มอะไรอ่ะกลุ่มอะไรจับกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันที่เซ็นทรัลพระราม9นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะกินอะไรค่ะ บุยบุยและตอนนี้เราก็ถึงร้านทากาบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมากินกัน และเราจะบอกว่าเราชอบกิมจิของร้านนี้มากๆ คือร้านอื่นๆสู้ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นจุดๆๆและจุดๆๆไม่ขอพูดแล้วกัน ต้องเซ็นสุดๆ อร่อยสุดๆ ไปกิน
ร้านตื้ดๆและร้านตื้ดๆก็สู้ไม่ได้
ตืดๆสู้ไม่ได้ถูกต้องโอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปนี้เลยละกัน อีกอย่างหนึ่งฝากติดตามช่องของ KaimookMano Channel ด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย